สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Let's Talk ประเด็นร้อนที่หมิวอยากจะเล่าให้ฟังวันนี้เนี่ยก็คือปมนาฬิกาหรูของพลเอกประวิตรนะคะหรือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยตามข่าวก็คือนาฬิกาที่ยืมเพื่อน จริงๆ เรื่องนี้เนี่ยเป็นประเด็นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วนะคะ ปัจจุบันเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ดูเหมือนกับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะยังไม่จบ แม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยปปช.จะมีมติไม่ชี้มูลความผิดพลเอกประวิตรไปแล้วแต่ตอนนี้มันมีปมประเด็นใหม่เกิดขึ้น ประเด็นใหม่ที่ว่าคืออะไร Let's Talk วันนี้เดี๋ยวหมิวจะค่อยๆสรุปให้ฟังนะคะ คือเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนค่ะ เรื่องของนาฬิกาหรูของลุงป้อมเนี่ยเราย้อนความแบบเร็วๆนะคะ จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่วันที่ สี่ ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ท่านผู้ชมจำภาพภาพนี้ได้ใช่ไหมคะ ภาพที่ลุงป้อมเนี่ยยกมือขึ้นมาแบบนี้เพราะว่าแดดมันแยงตา แล้วแทนที่คนเนี่ยจะไปโฟกัสว่าเฮ้ยอะไรมันเข้าตาลุงป้อมค่ะ สิ่งที่ไปเข้าตานักข่าวเนี่ยมันคือแหวน แล้วก็นาฬิการิชาร์ดมิลมูลค่ากว่า สามล้านหก ของลุงป้อมนะคะ จนมีการเรียกร้องให้ปปชเนี่ยไปตรวจสอบซิว่าลุงป้อมเนี่ยยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินหรือเปล่า เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยมันไม่มีนาฬิการิชาร์ดมิลอยู่ในนั้นนะคะส่วนเรื่องของแหวนลุงป้อมก็ชี้แจงว่าเป็นมรดกตกทอด หลังจากนั้นปปช.ก็มีการเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาให้ข้อมูลนะคะ จนกระทั่งทราบว่าไอ้นาฬิกาที่มันเป็นประเด็นเนี่ยคือลุงป้อมเนี่ยไปยืมเพื่อนคนหนึ่ง ชื่อว่าเสียครามนะคะ เสียครามหรือว่าคุณปัทวาสศรีสุขวงศ์ซึ่งปัจจุบันท่านก็วายชนไปแล้วนะคะ ทีนี้มันเป็นประเด็นขึ้นมาก็เพราะว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะ กรรมาธิการปปชนะคะ มีการแถลงข่าวว่ากรรมาธิการปปชเนี่ยได้เชิญหม่อมอุ๋ย นั่นก็คือหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุล เข้ามาให้ข้อมูล แล้วทำไมต้องเชิญหม่อมอุ๋ย หม่อมอุ๋ยเนี่ยนะคะเป็นคนที่เป็นผู้จัดการมรดกของคุณปัทวาส หม่อมอุ๋ยบอกว่าไม่มีนาฬิกาค่ะ ไม่มีนาฬิกา เอ้า แล้วในเมื่อไม่มีนาฬิกาอยู่ในบัญชีมรดกของคุณปัทวาสแล้วลุงป้อมไปยืมนาฬิกามาจากใคร เรื่องนี้ก็เลยกลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งนะคะ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นข่าวการเมืองที่มันไม่จบสักทีนะคะ การอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ผ่านไปแล้ว ท่านผู้ชมจำได้ไหมคะ ลุงป้อมเนี่ยเคยพูดในการอภิปรายไม่ไว้วางใจว่าก็ผมมีเพื่อน คุณน่ะคงจะไม่เคยมีเพื่อนดีๆ ก็กลายเป็นประเด็นร้อนมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ต้องจับตาดูนะคะว่าเอาละในเมื่อกรรมาธิการปปช.เปิดหน้าหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลมาแบบนี้ แล้วลุงป้อมจะชี้แจงเรื่องนี้หลังจากนี้ว่ายังไงนะคะ ก็คงต้องรอดูนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยจะกลายมาเป็นประเด็นดราม่าแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ลุงป้อมเนี่ยกลายเป็นตำบลกระสุนตกอีกหรือไม่ เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปเนี่ยเคยมีนักการเมืองหลายคนนะคะที่ชี้แจงบัญชีทรัพย์สินหนี้สินเป็นเท็จ เท่าที่จำได้ก็มี พลตรีสนั่นขจรประสาทตอนนั้นเนี่ยก็ถูกพักการเมืองไปเป็นเวลาห้าปีนะคะก็รอดูว่าความเคลื่อนไหวหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะคะนี่เป็นบทสรุปคร่าวๆเอามาเล่าให้ฟังว่าเออมันมีที่มาที่ไปอะไรทำไมตอนนี้เนี่ยคนถึงกลับมาพูดเรื่องของนาฬิกาลุงป้อมอีกครั้งถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดแชร์แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ